สวัสดีครับ เอฟ ซี ไผ่ทรีพ้อยต์ก็ขอแสดงความยินดีกับตัวเน้นตัวชัวร์ของผมด้วยกันครับ เมื่อเช้านี้ก็บอสตันเซลติกก็บุกมาแพ้ที่เมสันสแควร์การ์เด้นไป แล้วก็ตกรอบไปที่ที่เรียบร้อยบอสตันเซลติกก็แพ้ไปแบบราบคาบเลย สกอร์ค่อนข้างขาดลอย ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตามตัวเน้นหน้าช่องผมด้วยกันสำหรับวันนี้ก็มีบาส NBA ไหมไม่มีนะครับ จะเป็นของวันพรุ่งนี้นะครับ แต่วันนี้จะมีบาส ดับเบิลยู เอ็น บี เอ มาฝากกันในรอบเที่ยงคืน จะเป็นคู่ไหนมาติดตามชมแล้วฟังกันในคลิปกันได้เลยครับ สำหรับพี่ๆได้ครับที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลที่ให้มากกว่าทางด้านหน้าช่องนะครับ ก็ลองเปิดใจเข้ามาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ได้ทั้งฟุตบอลและได้เรื่องราวของบาสเกตบอลไปด้วย ใครที่สนใจก็แอดไลน์มาที่ แอท พีโปแลน แล้วก็ เอ ไอ เจ็ด หรือปัดขวาตามรูปโปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่ หรือใต้คอมเมนต์นะครับก็จะมีทางเข้าครอบครัวเช่นกัน สาม ช่องทางเลยนะครับที่จะทำให้เราได้มาเจอกันภายในครอบครัวครับสำหรับวันนี้ หนึ่ง ตัวเน้น หนึ่ง ตัวชัวร์ผมก็อยู่ที่ทางด้าน ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เที่ยงคืนเลยนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันเลย เจอกันตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลเลยนะแล้วก็คู่นี้นะครับก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศในปีที่แล้วด้วยนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านลาสเวกัสเฮชสองฤดูกาลที่แล้วทางด้านลาสเวกัสเป็นแชมป์ปีที่แล้วนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เป็นแชมป์ทั้งสองทีมครับอยู่คนละฝั่งคนละสายเลย สายตะวันออกกับสายตะวันตกนะครับ แต่วันนี้มาเจอกันตั้งแต่เกมแรก ซึ่งผู้เล่นของทางด้านเจ้าบ้านอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับนำโดยเบียนาสจวตและมือสามคะแนนอย่างเซบิน่าโยเนสคูก็ยังอยู่กันครบครันครับ ทางด้านทีมเยือนอย่างลาสเวกัสเฮดเอเนี่ยได้ไปเสริมตัวหลักจากซีแอตเทิลสตอร์มมาอย่างโจวิลลอยก็ถือว่าเสริมความแกร่งได้อย่างยอดเยี่ยมครับ และผู้เล่นของทางด้านลาสเวกัสเฮดเองเนี่ยนะครับก็เป็นผู้เล่นบรรดาเหล่าทีมชาติอเมริกา หลายตำแหน่งครับ สี่ห้า ตำแหน่งต้องมีนะครับ ทางด้านแจ็คกี้ยัง อาร์ เจ วิลสัน เชลซีเกรย์ โจวิลลอย เนี่ยครับเป็นผู้เล่นที่ติดทีมชาติ สหรัฐอเมริกาที่ไปคว้าเหรียญทองครับที่ประเทศฝรั่งเศสมาในกีฬาโอลิมปิกด้วยนะครับ วันนี้ครับเรทเปิดมาเนี่ย สี่จุดห้า ก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันครับสำหรับการเสริมทัพใหม่ของทางด้านลาสเวกัสเฮดเองก็ถือว่าดูดีดูมีอนาคตนะครับ ก็วันนี้นะครับ ใจจริงอ่ะผมเชียร์ทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้นะ ผมชอบเซบิน่ายูเนสคูในการชู้ตสามคะแนน แต่วันนี้ครับเรทเปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรงครับที่ สี่จุดห้า ก็เชื่อว่าวันนี้ครับสาวๆลาสเวกัสเฮดจะไม่แพ้ นิวยอร์กลิเบอร์ตี้ที่เป็นแชมป์เก่าได้ในเช้าวันนี้ครับ สี่จุดห้า ที่เปิดมาให้ลองเต็มเครื่องลองเต็มแข้งกันเลยในรอบเที่ยงคืนครับถูกจะจัดขัดใจสวนกับลาสเวกัสเฮดที่ผมคิดไว้ให้ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ